ระอาทิตย์จะตกดินแล้วเดี๋ยวให้ดูนะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ นี่ นี่ครับพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุ่งน้ำเนี่ยทุ่งน้ำลาดงาครับ เห็นว่า อันนี้เป็นทุ่งน้ำนะครับนะ นี่ กว้างมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยพี่ครับทุ่งรับน้ำ ตรงนี้ตำบลลาดงาอำเภอเสนาครับ และดูถนนนะครับนี่เพื่อนๆดูครับ อันนี้พายนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้ถนนนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นคลองครับเห็นไหม เห็นไหมถนนเห็นไหม เนี่ยรถลุยน้ำนะครับเนี่ยเห็นป่ะน้ำถนนน้ำมันท่วมนะครับ นี่น้ำท่วมนะครับ <laughs> นี่ ความลำบากครับนะเห็นไหมครับ นี่คือความลำบากอันนี้แค่ชิวๆนะครับนะ อันนี้ยังแค่ชิวๆนะครับนะ ถ้าเกิด แถวนู่นนะครับ ไม่งั้นท่วมกทมเนาะอยุธยาก็เลยรับกรรมใช่ไหมครับเพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองเศรษฐกิจเนาะ